สวัสดีครับ อาการของ Facebook Messenger นะครับ ส่งภาพแล้วมันหมุนเองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราถ่ายรูปปกตินะครับ ถ่ายแนวตั้งนะครับ จากนั้นเรากดส่งนะครับ พอส่งเสร็จขึ้นว่าเซนมันก็จะหมุนของมันเองปรึบเป็นแบบนี้นะฮะวิธีการแก้ไขนะครับ เข้ามาที่แอปของกล้องนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ให้ปิดโหมดนี้นะครับ High Efficiency Picture นะครับ ให้ปิดโหมดนี้ จากนั้นก็ลองถ่ายรูปดูนะครับ แล้วก็ลองส่งใหม่ อันนี้ก็คือจะใช้ได้นะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ปิดโหมดนี้นะครับ High Efficiency Picture นะครับ กดปิดนะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ออกมาใหม่นะครับ ก็นานแล้วละประมาณปีที่แล้วนะครับ ทีนี้บางแอปมันมีปัญหามีบั๊กอยู่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเจอนะครับของผม ลองดูครับ ใครเจอก็ลองแก้ดู ขอบคุณครับ